ดีค่ะน้องลูกปัดmisazakiนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ มากันบ่อยมากเลยค่ะ ช่วงนี้วันนี้นะคะน้องลูกปัดมีผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับเบสเมคอัพนะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่น้องปัดจะมาแนะนำให้รู้จักกันนั่นก็คือ ปิ้ง ผลิตภัณฑ์ makeup base ในเครือของ Nami หลายๆคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะเขามีขายใน7-11แต่หลายๆคนยังไม่เห็น น้องปัดก็จะมาแตกประเด็นให้ดูกันเลยนะคะ ทีละตัวว่าเอ๊ะแต่ละตัวนี่แตกต่างกันยังไงอุ้ยตายแล้วคุณพี่คิดว่าดูรายการช่อง3รายการแตกประเด็น <laughs> เดี๋ยวจะมาชี้จุดเลยค่ะว่าตัวไหนมีดียังไง แต่ละตัวแตกต่างกันยังไง เชิญพบกันได้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่น้องลูกปัดจะมารีวิวในวันนี้เนี่ย ก็คือเจ้า4ตัวนี้เองนะคะเนี่ยดูองค์รวมแล้วก็จะอาจจะงงๆนิดนึงอะไร B B C C B B อย่างเดียว C C อย่างเดียวอุ้ยคุณแม่ค่ะ ลูกสาวงงค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณพี่ลูกปัดค่ะน้องงงค่ะนะคะอย่าว่าแต่ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นคำๆเลยค่ะ A ถึง Z กูก็ท่องไม่ถูกค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะ คุณลูกไม่ตั้งใจเรียนค่ะเพราะว่าถือคติว่าเรียนไปปวดหัวมีผัวดีกว่านะคะ <laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณน้องทานี้ปุ๊บนะคุณน้องจะมีผัวสมใจเลยค่ะเดี๋ยวคุณพี่จะมาเจาะรีวิวเจาะให้ดูกันทีละตัวนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะคะเอาอย่างนี้แล้วกันเรามาทาไปด้วยแล้วก็เมาส์มอยไปด้วยเลยนะคะเพื่อความกระชับแล้วกันเนาะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยตัวแรกของเราเนี่ยก็คือ น้องนีคนดีนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ Nami Beauty Secret White BBCC Cream นะคะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรลับเพื่อผิวกระจ่างใสที่ Beauty Guru เขาแนะนำกันเลยทีเดียวนะคะเอาตัดค่ะตัดเข้าภาคสนามค่ะ BBCC ครีมบวก makeup base เนื้อบางเบาไม่เหนอะผิว คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังให้เหมาะสมกับสาวเอเชียโดยเฉพาะนะคะ เนื้อครีมแตกตัวเป็นหยดน้ำแร่ทันทีที่ทาช่วยเตรียมผิวปกปิดจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆจากสิวปรับสีผิวให้เนียนเรียบกระจ่างใสพร้อมการปกป้องรังสี UVA UVB นะคะ พร้อมผสานกลูตาไทโอนเนี่ย 10,000 มิลลิกรัมเลยทีเดียว บวกกับวิตามินซีบวกกับอาบูตินนะคะ ตรงเข้าทำงานไปยังผิวหมองคล้ำเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันช่วยผิวขาวกระจ่างใสอย่างมีออร่าภายในทันที เนียนนุ่มชุ่มชื้นอวดผิวใสสไตล์ใสเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ Nami duoble Gluta Miracle BBCC ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าผิวสวยวิ้งสไตล์เกาหลีนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ7 in 1 BBCC Cream นะคะ ครีมสุดพิเศษช่วยปกป้อง จุดบกพร่องนะคะ ปกปิด พร้อมบำรุงผิวของคุณให้ดูกระจ่างใสขึ้นทันทีที่ใช้ด้วยคุณสมบัติ 7 ประการในหนึ่งเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการบำรุงผิวให้กระจ่างใสขึ้นนะคะ ด้วยกลูตาไทโอนเนี่ยเข้มข้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียว มีวิตามินซีแล้วก็วิตามิน B3 นะคะพร้อมสารสกัดจากธรรมชาติของประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำแร่จากฝรั่งเศสนะคะ ช่วยกันบำรุงผิวให้ผิวฉ่ำน้ำปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB ตัวการสำคัญของผิวคล้ำแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยค่ะ ปิ้งตัวนี้ Nami Magic White One Step Wow CC Cream นะคะ เสกผิวกระจ่างใสเปล่งประกายออร่าอมชมพูดุจดังต้องมนต์โอ้โหเอาไปดูกันเลยค่ะ CC Cream up หน้าใสนะคะ สูตรบำรุงผิวกระจ่างใสปกป้องจุดด่างดำรอยสิว ริ้วรอยได้อย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่วอก ไม่มันระหว่างวันนะคะ ช่วยเตรียมผิวเราเนี่ยให้กระจ่างใสสีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น สีผิวเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใช้เป็น makeup base นะคะ ทาก่อนการทารองพื้นเนี่ยจะทำให้การทาพวกรองพื้นเนี่ยติดทนนานมากขึ้นนะคะ พร้อมป้องกันแสงรังสีจาก UVA UVB นะคะ แล้วก็ยังผสมนวัตกรรม Speed White Complex นะคะ ที่ผสาน Namu White Extract พืชที่ดีที่สุดในการปรับสีผิวให้ดูขาวกระจ่างใสจากประเทศเกาหลีนะคะ import เข้ามาเลยค่ะด้วยพร้อมด้วยวิตามิน B3 วิตามิน C กลูตาไทโอน แล้วก็ซาบิไวนะคะ ตรงเข้าทำงานยับยั้งผิวหมองคล้ำคุณสมบัติพิเศษ ช่วยนำพาสารสำคัญซึมซาบลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ปรับสภาพผิวให้ดูขาวกระจ่างใสมีออร่าภายใน ผิวดูใสอมชมพู พริ้งทันใจตามสไตล์เกาหลีค่ะ สุดท้าย ปิ้งตัวนี้นะคะคือ Nami Beauty Secret Aura Glow Collagen Snail BB Cream นะคะ ปรับเฉดสีผิวเพิ่มออร่าทันทีนะคะไปดูกันเลยค่ะ BB Cream เนื้อบางเบาสูตรกันน้ำกันเหงื่อ ช่วยปรับทุกเฉดสีผิวให้ดูมีออร่ากระจ่างใสขึ้น ปกปิดจุดบกพร่องทั้งในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวแล้วก็ริ้วรอยนะคะ ให้สีผิวเราเนี่ยดูสม่ำเสมอมากขึ้น เนียนเรียบ ปกปิดปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB พร้อมสารสกัดนี่เลยเด็ดเลยนะคะ ที่ตัวอื่นไม่มีเลยคือสารสกัดจากเมือกหอยทากเข้มข้นถึง 55,000 มิลลิกรัมนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังผสมเกล็ดทองคำบริสุทธิ์แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์รวมถึงชาขาวไปด้วยนะคะ เสริมประสิทธิภาพการบำรุงผิวเนี่ยเอาให้เต็มที่ให้ล้ำลึกเลยนะคะ ให้ผิวเราดูมีออร่าเปล่งประกายผิว firm แล้วก็กระชับขึ้นนั่นเองค่ะ ได้ดูครบทุกตัวกันไปแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะงงว่า คุณแม่คะตัวนั้นคุณแม่ก็ว่าดี ตัวนี้ก็คุณแม่ก็ว่าดีดิฉันงงหนูงงไปหมดแล้วค่ะอ้าวคราวนี้แหละคุณแม่จะมาแตกประเด็นให้ฟังนะอ่ะตั้งใจฟังนะคะนักเรียน <laughs> เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะงงนะอ่ะตัวแรกเลยเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องจำชื่อก็ได้เพราะชื่อเขาเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันนิดนึงให้จำหน้าตาซองจำสีไว้ให้ดีแล้วกันตัวนี้นะคะคือตัว7 in 1เนี่ยมันจะเขียนว่า7 in 1นะตัวเนี้ยเนื้อมันจะเป็นของขาวๆเดี๋ยวคุณพี่ขึ้นชาร์ตสีให้ดูก่อนปิ้งอ่ะชาร์ตสีขึ้นมาอ่ะขึ้นมานิดนึง นางคนนี้คือเบอร์1ดูเบอร์ไว้ก็ได้นะอ่ะคุณคนนี้นะคะเนื้อสีขาวที่สุดเลยเห็นไหมสีอ่อนที่สุดเลยแต่พอเราทาลงบนผิวและทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยเขาจะเซตตัวจะไม่ลอยไม่ห่อนะคะแล้วก็เอาจริงๆแล้วคุณพี่พูดแบบว่าไม่แอปเบอร์รี่แล้วกันนะไม่กินสตอแล้วกันตัวนี้ปกปิดได้บางเบาที่สุดถ้าจะอยู่ใน rate ก็อยู่ใน rate light coverage นะคะบางเบาที่สุดไม่ได้เน้นการปกปิดแต่เน้นในเรื่องของการให้ความกระจ่างใสกับผิวดูเป็นธรรมชาติและเหมาะกับใครนะคะคุณพี่ตัวเนี้ยคุณพี่บอกเลยว่าเหมาะกับพวกเด็กนักเรียนเด็กมัธยมมัธยมปลายแบบว่าจะแต่งหน้าไปยังไงคะไม่ให้คุณครูรู้คุณพี่ขอเมาส์ก่อนนะว่าโรงเรียนคุณพี่สมัยคุณพี่เรียนเนี่ย ถ้านางชะนีตัวไหนเนี่ยแต่งหน้า มาโรงเรียนปุ๊บ ฝ่ายปกครองบังคับให้ล้างหน้าเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอีตัวนี้บอกเลยว่าเนียนจับไม่ได้รับรองฝ่ายปกครองจับไม่ได้ค่ะเดินเข้าแบบเชิดผิวประกายดูมีออร่าแบบว่าฝ่ายปกครองถามแต่งหน้าหรือเปล่าอ่ะอ๋อเปล่าค่ะดื่มน้ำเปล่าเยอะเฉยๆ <laughs> อย่างเงี้ย ตัวที่สองปิ้งดูคำว่า BBCC แล้วก็ดูหน้าน้องนีคนนี้ไว้นะคะหลอดสีชมพูนะคะขึ้นรูปชาร์จสีมาเหมือนเดิมตัวนี้นะคะก็คือเบอร์2นั่นเองนะคะตัวนี้ให้ลองสังเกตดูดีๆว่าสีเขาจะอมชมพูขาวแต่อมชมพูมากกว่าเบอร์แรกเบอร์แรกจะเน้นขาวอย่างเดียวเบอร์2เนี่ยจะอมชมพูขึ้นมาด้วยนะคะทาไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะปรับสีเนี่ยให้เข้ากับสีผิวเราอัตโนมัตินะคะเหมือนเกียร์ automatic อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เหมาะกับใครนะคะคุณพี่ส่วนตัวนะคะคุณพี่ว่าเหมาะกับ เวลาเราจบมัธยมมาแล้วเราใช้นี่มาแล้วไม่เอาแล้วขาวอย่างเดียวไม่เอาพอเราจะเข้ามหาลัยปี1ปี2แบบเป็นเฟรชชี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ก็ยังดูไม่โบ๊ะ เอาจริงๆก็ยังไม่ปกปิดเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าปกปิดกว่าเดิมหน่อยนิดนึงนิดเดียวนะคะอยู่ในเกณฑ์ light coverage เหมือนกันนะคะตัวนี้เหมาะกับปี1ปี2เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราเนี่ยเพิ่งเป็นเฟรชชี่เข้ามาเรียนมหาลัยวันแรกเนี่ยเราอยู่ดีเราจะเดินเข้าไปในก้าวเท้าเข้าไปในมหาลัยเราจะแต่งหน้าจัดเต็มเลยแบบ กูจะทาปากม่วงแบบเปลือกมังคุดแบบจิกขนตาแบบถ้าขนตาแบบติดขนตาแบบ4ชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแรงดูอีนี่ดูแรงดูแบบผู้ชายดูไม่กล้าเข้าใกล้อย่านึกออกปะอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยเพื่อนชะนีมันยังไม่อยากคบเลยอีนี่ดูแรงว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็แต่งอยู่เพราะเราก็ไม่ไปหน้าสดนะคะเราก็ไม่ได้มั่นหนังเราอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่งอยู่ก็จะเป็นแบบขาวใสอมชมพูเหมือนเฟรชชี่เวลารุ่นพี่ปี3ปี4เห็นแล้วก็อุ๊ยน้องคนนี้แบบดูสดใสเนาะเหมาะกับวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวที่3นะคะปิ้งอ่ะ CC Up หน้าใสนะคะตัวนี้นะคะ ระดับการปกปิดนะคะจะขึ้นมามากกว่า 2 ตัวแรกนะคะ ถ้าจัดอยู่ใน range เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ medium นะคะตัวนี้นะคะ สีก็จะมีสีสันเข้ามาขึ้นชาร์ตก่อนปิ้งสีสันก็จะเป็นสีที่ออก undertone เหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะมากกับสาวไทยสาวเอเชียนะคะ ใช้ยังไงก็หน้าไม่ลอยไม่ห่อแน่นอนค่ะ target นะคะหรือกลุ่มเป้าหมายของตัวนี้นั่นก็คืออยู่ที่นักศึกษาปี 3 หรือปี 4 นะคะ หมายถึงว่าใกล้จะจบแล้ว คุณแม่คะทำไมต้องปี 3 ปี 4 ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเน้นระดับการปกปิดขึ้นมานิดนึง กันน้ำได้ประมาณนึง แบบว่าปี 3 ปี 4 ก็ประมาณว่าใกล้จบแล้วบอกว่าเริ่มเชี่ยวชาญแล้วเราจะมาแต่งหน้าแอ๊บใสแอ๊บแบ๊วเหมือนปีหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกไหมคะแล้วก็ต้องมีสกง skill คัดบงคัดเบ้ายังไงก็ต้องมาหมดอะไรอย่างเงี้ยเวลารุ่นน้องเขามามองมาที่เราเนี่ยเขาจะว่าอุ้ยตายแล้วรุ่นพี่คนเนี้ยดูคมกริบนะดูน่านับถือดูเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องระดับกันน้ำได้นิดนึงนะก็หมายความว่าระดับกันน้ำได้พอประมาณ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็น full water resist เลยนะคะ หมายถึงว่าเหงื่อออกนิดหน่อยโอเคกันได้ สเปรย์น้ำแร่ระหว่างวันตัว BB ตัวนี้ตัว CC ตัวนี้ไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ ไม่ใช่ว่ากูทาตัวนี้เสร็จแล้วกูไปดำสกูบ้า แบบนี้ <laughs> ไม่ได้นะคะแล้วก็ BB เขาหลุด CC ครีมเขาหลุดนะคะ แล้วก็มาโทษบอกว่าอุ้ยคุณพี่มันไม่กันน้ำค่ะก็นั่นแหละค่ะนะคะ <laughs> นะคะสุดท้ายค่ะปิ้งตัวนี้นะคะ ตัว BB ปรับเฉดสีเพิ่มออร่านะคะเอาชาร์จขึ้นมาเลยค่ะปิ้งนะคะชาร์จสีตัวนี้เห็นเลยว่าเข้มที่สุดนะคะ เข้มเพราะว่าอะไรเอ่ยกลับคือ <laughs> เข้มเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีในเรื่องของการปกปิดนะคะ ที่เป็นพูดได้เลยว่าเป็นค่อนข้างเป็น full coverage เลยทีเดียวนะคะ เน้นการปกปิดนะคะ แล้วก็อายุที่มากขึ้น เพราะว่า target เขาเนี่ยเขาจะเจาะกลุ่มอายุคือวัยทำงานแล้ว อายุที่มากขึ้นก็ต้องมีในเรื่องของสกินแคร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนผสมของเขาคือเมือกหอยทากมาช่วยบำรุงมาช่วยฟื้นฟูด้วยเราจะไม่ปกปิดแบบปกปิดอย่างเดียวเหมือนสมัยเด็กๆ แล้วไม่เอาอะค่ะ เพราะเราเข้าสู่วัยทำงานถูกไหมคะ เราก็ต้องแบบว่ามีการเนียนมีการกริปเนี่ยให้เพิ่มมากที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราแต่งหน้าแต่งตาไปทำงานเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมัยตอนเราเรียนแล้วนะ แต่งหน้าแต่งตาไปทำงานเนี่ย มันจะดูเหมือนกับว่าเราให้เกียรติสถานที่เราให้เกียรติงานที่เราทำนะครับ ไม่ใช่แบบว่ากูไปทำงานหน้าตากูก็ไม่แต่งผมกูชี้ฟูเป็นอีเพิงไปเลยแบบนี้นะคะทำงานได้สักแป๊บนึงเดี๋ยวมึงก็โดนไล่ออกแล้วค่ะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ สรุปข้อดีที่คุณพี่มองเห็นเลยข้อแรกนะคะนั่นก็คือเขาเป็นแบบซองที่ใครๆก็ทราบอยู่แล้วว่าแบบซองมันจะพกพาได้ แล้วก็ยังมีหัวที่สามารถแบบ หมุนปิด หมุนเปิดหมุนปิดได้เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้หลายครั้งไม่ต้องกลัวในเรื่องของการหกเลอะเทอะหรือสิ่งสกปรกเข้าไปนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ข้อดีของเขานั่นคือมีขายในเซเว่นง่ายมาก ซื้อหาง่ายเซเว่นมีเกือบทุกเซเว่นเลยนะคะแล้วข้อดีอีกอันนึงอีกนั่นก็คือมันเป็นแบบตัวกันตายกตัวอย่างเช่นเราไปเที่ยวปุบปับทัวร์ใครเคยเป็นบ้างปุบปับทัวร์คุณพี่เนี่ยเป็นค่อนข้างบ่อยนะคะแบบว่าไม่มีการนัดล่วงหน้าอยู่วันดีคืนดีแบบว่าคุณพ่อคุณแม่บอกเอาไปเที่ยวกันวันดีคืนดีผัวบอกเอาไปเดทกันไม่มีการเตรียมตัวว่าอุ้ยฉันไปนอนค้างนู่นไม่ได้เอารองพื้นไปลืมเดินเข้าเซเว่นนะคะฉกอีนี่ขึ้นมานะคะเอาเลือกตามสูตรตามวัยเลยค่ะนะคะไม่ใช่ว่า สี่แบบต้องเลือกตามวัยจริงๆนะไม่ใช่แบบว่ากูอายุ60แล้วคุณป้าอายุ60แล้วแต่กูมาใช้สูตรนี้ <laughs> มันก็ปกปิดไม่ได้รอยฝ้ารอยกระก็ปกปิดไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกข้อดีของข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยคือราคาถูกมาก39 บาทเท่านั้นเองนะคะซื้อง่ายจ่ายคล่องกระเป๋าไม่แหก วันนี้การรีวิวก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครั้งหน้าจะกลับมาพบกับน้องลูกปัดในการรีวิวอะไรอีกโปรดติดตามที่ช่องนี้นะคะฝากไลค์ฝาก subscribe ด้วยนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ